จักสิหลงใหลธรรมชาติที่สวยงาม หรือว่าหลงใหลในความอุดมสมบูรณ์ของรัฐนี้เนาะจ้า สวัสดีทักทายจากชนบทอเมริการัฐเวสต์เวอร์จิเนีย กับอีหล่าพิมมี่ศรีอีสาน USA ค่ะ
จักวิดีโอใหม่วิดีโอเก่าเนาะจ้านำเสนอวนไปนะคะ เนื่องจากว่ามีพี่ๆ FC นะคะ เพิ่นเข้ามาติดตามเยอะแยะมากมายเลยจ้า และก็มาทั่วทุกสารทิศอีหลีจ้า พิมมี่ก็ขอบพระคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามาแล้วบอกว่าหลงใหลนะคะในบรรยากาศนะคะ ธรรมชาติสวยๆงามๆของรัฐเวสต์เวอร์จิเนียเนาะค่ะ กับความอุดมสมบูรณ์ของรัฐนี้นะคะ ถือว่านะคะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ อีกหนึ่งมุมนะคะที่บ่ทันได้เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะจ้า พิมพ์ก็ดีใจหลายๆที่พี่น้องเข้ามาติดตามเนาะจ้า
ดีใจหลายค่ะที่ได้เจอคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เพิ่นเขียนเข้ามาว่า พี่เพิ่งเคยเห็นนะคะ อีกมุมหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกาว่าเป็นแบบนี้ ขอบคุณพิมมี่หลายๆนะคะ ที่นำเรื่องราวแบ่งปันมาให้พี่ได้ชมว่าซั่นนะคะ ตรงตามวัตถุประสงค์ในการนำเสนอนะคะ เพจของพิมมี่เลยค่ะ เนื่องจากว่าพิมพ์อยากให้ทุกๆคนนะคะ ได้เห็นว่าอีกมุมหนึ่งนะคะ ของประเทศสหรัฐอเมริกาก็อยู่ในลักษณะแบบนี้ล่ะค่ะ อยู่กันบ่ได้แตกต่างกันคือจั่งบ้านเฮานะคะ พี่น้อง เข้ามาแล้วนะคะ ลองเลื่อนเบิ่งวิดีโอเก่าๆเนาะจ้าว่าสภาพแวดล้อมภูมิประเทศ และก็ชีวิตความเป็นอยู่นะคะ ที่พิมมี่อาศัยอยู่นะคะ คล้ายๆกับประเทศไทยแนวใดนะคะ เลื่อนเบิ่งวิดีโอเก่าๆได้เด้อจ้า จักเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเข้ามาค่ะพี่น้อง นำเสนอวนไปเนาะจ้า ผู้ลางคนก็บอกว่าเคยเห็นแล้วนะคะ เคยเว้าแล้วเพิ่นว่าเนาะจ้า อย่าว่าซั่นว่าซี้ดอกพี่น้องนะคะ ผู้เพิ่นเข้ามามื้อวานเพิ่นก็อยากรู้เนาะจ้า ไปจั่งใดมาจั่งใดจั่งใดมาเว้าจ้อยๆอยู่นี่เนาะจ้า บ้านเล็กในป่าใหญ่หลังนี้นำเสนอไปหลายแล้วนะคะ ผู้คนบอกว่าหลงใหลคักจ้าในความงามของธรรมชาตินะคะ พี่น้องเปิดประตูหน้าบ้านมาก็สิพ้อบรรยากาศแนวนี้ล่ะจ้า ได้กาแฟแก้วหนึ่งนะคะ นั่งจึ้งอยู่บักโดนพู้นล่ะจ้า นี่ล่ะค่ะ เพิ่นว่าธรรมชาติบำบัดจิตใจคนอีหลีจ้า ผู้ใดอยู่กับสภาพแวดล้อมแบบนี้อายุยืนอีหลีเด้ค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่ามันก็ดีต่อสุขภาพจิตสุขภาพใจเนาะจ้า นอกจากสิสวยงามแล้วนะคะก็ยังเป็นหม้องหาอยู่หากินบริเวณล้อมรอบด้วยป่าแนวนี้ มีแต่ป่าเห็ดเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าเห็ดเกิดในช่วงของหน้าร้อนค่ะ ช่วงนี้ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีสิเข้าไปหาฤดูหนาวแล้วนะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วจ้านะคะ น้ำก็ลดลงในลักษณะแนวนี้นะคะ ต้นไม้ใบไหลร่วงโรยแล้วจ้า เดี๋ยวก็สิเหลือแต่กิ่งแต่ก้านให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อบัดนี้ ติดตามเพจพิมมี่นะคะ ได้เห็นทุกฤดูกาลนะคะ ได้เห็นหลากหลายบรรยากาศ การหาอยู่หากินนำจ้าพี่น้อง นี่เป็นชนบทอเมริกานะคะ ของคนอเมริกันนี่แหละจ้า เพิ่นก็อยู่กันแนวนี้ค่ะพี่น้อง อยู่ตามภูตามเขานะคะ ตามผาแนวนี้แหละจ้า การขนส่งทางรถไฟก็ยังคงมี ใช้อยู่ในรัฐนี้นะคะ เป็นประจำนั่นเองจ้า ติดตามเพจนี้แล้วได้เห็นหลากหลายบรรยากาศนะคะ ส่วนใหญ่แล้วสิเน้นไปทางธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้อง พาเข้าป่าเข้าดง ส่วนเข้าในเมืองก็สิโดนๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้า เนื่องจากว่าส่วนโตก็เป็นคนมักอยู่กับป่ากับดงแนวนี้ล่ะจ้า รู้สึกว่าเงียบสงบแล้วก็บ่วุ่นวายค่ะ การขนส่งทางรถไฟอยู่นี่ก็ยังนะคะ ใช้กันเป็นที่นิยมอยู่จ้าพี่น้อง เบิ่งสภาพและก็บรรยากาศช่วงนี้นะคะ สิมืดเร็วแหน่จักหน่อยละเด้อจ้า เนื่องจากว่าสิเข้าหน้าหนาวเนาะจ้า พิมมี่ก็ยังคงสินำเสนอเรื่องราวและก็บรรยากาศชีวิตกับครอบครัวเจ้าของ สู่พี่สู่น้องเฮาได้เห็นนำแบบนี้ตลอดไปเด้อจ้า จั่งใดก็รับชมจากไส คอมเมนต์ให้พิมพ์แหน่นะคะ พิมพ์สิได้เป็นกำลังใจในการนำเสนอวิดีโอต่อไปเนาะจ้า สุดท้ายแล้วขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอพิมมี่อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้า